아침을 깨우는 네 목소리, 머리를 빗는 네 빗소리, 밖엔 비가 오나 봐. 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 좋은 생각.
안녕 นี่ไม่ใช่เกาหลีนะคะ แต่เรามาอัปเดตมุมใหม่ที่ชะตาธรรมชาติ จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่กันที่สวนใหม่ล่าสุดของเขานะคะ ชื่อว่า Flamingo Dream นะทุกคน ดูสิ มันได้วิ่งเล่นในทุ่งดอกไม้สีชมพู อย่างปังอ่ะ เดี๋ยวมาดูจุดถ่ายรูปเก๋ๆของที่นี่กันนะคะ รับรองว่ามีหลายจุดมากมาอัปเดตพร้อมๆกันเลย ตรงนี้นะคะ น่ารักมาก เหมือนแบบโซนนั่งปิกนิกแบบว่าสวยๆกับเพื่อนสาวเนาะหรือว่าจะมาเป็นคู่ก็ได้
อ่า นี่ถ้าถ่ายรูปมุมนี้สวยมากเลยนะ จะเห็นแบบจุดปิกนิก ทุ่งหญ้าแล้วก็ด้านหลังเป็นร้านชะตา
แล้วเขามีพ็อปให้แบบว่าน่ารักเนาะ ถัดมานะคะ มุมแน่นมากทุกคนแบบปังทั้งนั้น ตรงนี้เลย เราชอบมากส่วนตัว <laughs> มันดูแบบเฮ้ยละมุนนะเหมือนเป็นแบบว่า
เออ คิ้วคิ้ว
เจ้าหญิงคิ้วๆเออ มุมนี้นะคะ เราเชื่อว่าสาวๆต้องชอบแน่ๆ
นี่ไปต่อต่อ
ตามมาดูกันที่มุมต่อมานะคะ แต่ละล็อกนะก็จะมีแบบว่าจุดให้ถ่ายรูปตลอดเลย นี่สำหรับล็อกนี้ก็จะมีเป็นเก้าอี้เห็นป่ะ set up ไว้ให้ สาวๆอ่ะ รับรอง เมมเต็ม เมมเต็ม <laughs> มุมนี้นะคะก็สวย เดี๋ยวไปดูมุมอื่นนะคะ มาค่ะมาค่ะ
นี่ทุกคนนี่ก็เขาจะแบบเซตไว้หลายๆล็อกเลยนะคะ แต่ละล็อกก็จะมี prop วางไว้ให้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น feel แบบดอกไม้
แอปว่ามีคู่นะคะ <laughs> เอาก็จะมีให้อย่างนี้ด้วยเห็นว่า ตรงนี้ค่ะถ่ายไปก็จะเห็นนี่เลย
อ่า อันไหนทำท่าแบบเหมือนจะโยนดอกไม้ดิชูดอกไม้ เออ <laughs> ไปดูมุมไฮไลท์ต่อไปนะคะ
ถัดมา ตามมาด้วยมุมตรงนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนเป็น private seat นะคะ <laughs> ที่ทุกคนจะมานั่งถ่ายรูปกันที่นะคะแล้วก็มีมันมีพ็อปด้วย
แสงตอนนี้ประมาณบ่ายสามนะคะ ถ้าเกิดมาตอนเย็นก็จะได้ feel แบบพระอาทิตย์ตกสีส้มๆเนาะ
ขายซ่อน
อ่า อะไรแบบนี้มีสีชมพูแซมๆ
ถัดมาจ้า แต่ละแบบโซนก็จะมีแบบที่นั่งเก้าอี้ให้แบบว่าถ่ายรูปเล่นๆเนาะ ต่อไปมุมเด็ด
ชิงช้าว่าซา
มีชิงช้าด้วย
นนั่งได้จริงนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะประเดิมให้ดูก่อนเลย
ถ้าไม่จริงก็ไปเก็บด้วยเลยนะ
<laughs>
เหมือนล่องลอยอยู่บนฟ้าค่ะ
เออ สวยสวยชะตาธรรมชาตินะคะ เขาปิดวันจันทร์เนาะ เปิดอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาก็ตามมาได้นะคะ อันนี้คือมุมใหม่ล่าสุดของเขาเลย
เอาเป็นว่าพากันมาอัปเดตหอมปากหอมคอแล้วใครที่อยากมานะ อย่าช้าต้องรีบมาจัดมุมปังๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนะ
바다 속에서 헤엄쳐. 게으른 날에 넌 자꾸 다그쳐. 이건 절대 게으름 피우는 게 아니라는 거야. 무슨 말을 해도 핑계처럼 들릴 테니까 일단은. Baby, I love you. Baby, I need you. 이렇게 아무것도 안 해도 좋은 걸. Oh, I cannot leave you. I cannot leave you. 널 버리고 내가 대체 어디를 가겠니? 걱정하지 않아도 돼.